รับจ้างเขียน Content ลงสื่อสำหรับเจ้าของธุรกิจหรือผู้ที่สนใจ ติดต่อได้ที่ balladsonata@gmail.com อย่าลืมติดตาม Facebook CAMPZZZ ได้ที่ facebook.com/campzzth และแล้วเรื่องช็อกโลกในวงการเกมก็เกิดขึ้น เมื่อ Capcom บริษัทเกมที่ดูเหมือนจะทิ้ง Rockman จริงๆแล้ว เผยซีรีส์ใหม่ของ Monster Hunter ที่ลงให้กับเครื่อง PlayStation 4 PlayStation 4 Pro Xbox One Xbox One X และก็ PC ก่อนหน้านั้นครับถ้าใครเคยเป็นแฟนคลับเกมนี้ครับจะรู้ดีว่าเกมนี้ชอบลงให้กับเครื่องเล่นเกมพกพาอยู่เรื่อย เมื่อก่อนก็ลงให้กับเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 2 นะทำไมช่วงนี้ลงแต่เครื่องเล่นเกมพกพาล่ะ แต่คำครหาและความเชื่อผิดๆที่เคยมีก็ต้องพังทลายไปแล้วครับ และนี่ก็คือความรู้สึกที่ได้ดูคลิป Monster Hunter World ไปเชิญชมกันเลยครับ เฮ้ย ในที่สุดก็ได้ลงในเครื่องเล่นเกมคอนโซลบ้าพลังอย่าง PlayStation 4 Xbox One และ PC แล้ว เพราะว่านานๆทีครับเครื่องเล่นเกม PC จะมีเกมดีๆให้เล่นสักทีครับ แล้วคราวนี้ครับ PC ก็มีโอกาสได้เล่นเกม Monster Hunter แบบ Official ได้แล้ว ก่อนหน้านั้นครับเกม Monster Hunter เนี่ยใน PC ก็จะเป็น Monster Hunter ออนไลน์ครับ คราวนี้เป็น Monster Hunter จริงๆ เล่นตามเนื้อเรื่องแล้วก็เมื่อมีเนื้อเรื่องชัดเจนครับ ความสนุกสไตล์เกมบนเครื่องเล่นเกมคอนโซลก็เผยให้เห็นใน PC อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ฝั่งผู้เล่นเกมคอนโซลอย่างพวก PlayStation 4 Xbox One ที่เคยสัมผัสเกม Monster Hunter ในเครื่องเล่นเกมคอนโซลยุคเก่าอย่าง PlayStation 2 มาก่อนแล้วก็ต้องฟินจนน้ำตาแตกครับ แฟนๆ หลายคนก็คงคิดว่า เฮ้ย เกมซีรีส์ Monster Hunter มันคงลงแค่เครื่องเล่นเกมของ Nintendo เพียงเดียว อยากเห็นภาพสวยๆ บ้างอะไรบ้าง เอาแบบภาพ Full HD เลย แล้วครั้งนี้ได้เห็นจริงๆเลยครับ แต่น่าเสียดายครับ ที่กราฟิกยังคงดูตกยุคคล้ายๆ Call of Duty ที่เอา Engine ตัวเดิมมาโมแล้วโมอีก ก็คงเพราะว่าเกม Monster Hunter ภาคเก่าๆ ที่ลงในเครื่องเล่นเกมของ Nintendo ใช้สเปคเครื่องไม่ค่อยแรง ทำให้การใช้ Engine ต้องสอดคล้องกับสเปคเครื่องเล่นเกมด้วยครับ และก็พอมาเครื่องเล่นเกมระดับสูงอย่าง PlayStation 4 Xbox One แล้วก็ PC แบบนี้เข้า กราฟิกมันดูตกยุคทั้งแสง โมเดล บรรยากาศของเกมมันเหมือนเกมที่ปล่อยภาพกราฟิกออกมาไม่สุด จริงๆ ตัวเกมนี้น่าจะทำอะไรให้ได้มากกว่านี้ครับ แต่ว่าต้องลองดูต่อไปครับว่าตัวเกมยังพัฒนาได้อีก เนื่องจากวันวางจำหน่ายปี 2018 ดูแล้วน่าจะต้อนรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่มาเล่นซีรีส์นี้แน่ๆ เพราะว่าเกมนี้ครับคือ gameplay เนี่ยมันดูแล้วง่ายๆยังไม่ซับซ้อน แล้วก็ในเรื่องการบังคับมันเป็นเกม action ขนาดแท้ ไม่ว่าเป้าหมายในการล้มศัตรูมันจะดูซับซ้อนอย่างต้องโจมตีตรงส่วนต่างๆของร่างกาย พอดูไปดูมาก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นครับ แต่ละตัวก็จะมีการเรียนรู้ของตัวละครอยู่ เพียงแต่มันไม่ใช่เกม Hack and Slash ที่พอมาถึงก็ฟัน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 ให้มันล้มลงไป และเอกลักษณ์ของเกมซีรีส์นี้มันเป็นตัวละครที่ถืออาวุธขนาดใหญ่ และก็ดาบของมันแอบมีฟันจากสัตว์ด้วย ดูแล้วนึกถึงนักล่าสมัยก่อนที่เวลาจะล่าสัตว์ได้ก็ต้องใช้พวกของต่างๆจากสัตว์มาเป็นเครื่องใช้ต่างๆ ดูแล้วสนุกไหมล่ะ ดูแล้วก็ยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ อยากตื่นเต้นก็ต้องโปรโมทให้มากกว่านี้นะฮะ ก็คงเพราะว่าทาง Capcom เนี่ยเขาเพิ่งโปรโมทตัวเกมนี้ให้ Gamer ได้รู้กันครับ และก็ก่อนหน้านั้นครับ Monster Hunter ก็เอาแต่ลงเกมในเครื่องเล่นเกม Nintendo 3DS และล่าสุดลงภาค XX น่าจะคอสอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้แล้ว คือมันลงใน Nintendo Switch พอมาภาค World เลยรู้สึกว่ากระแสยังไม่ว้าวครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ไง สิ่งที่ทำต่อจากนี้ก็คือโปรโมทออก trailer เยอะๆ บ่อยๆ ครับ ก็ถ้าจะนึกถึงคงต้องนึกถึงเกม Final Fantasy ภาค 15 เกมที่แม้ว่าตัวเกมมันจะขาดๆเกินๆทำไมเกมนี้คนให้ความสนใจเยอะ ทำไมคนยังเล่นเกมนี้อยู่ ก็เพราะว่าการโปรโมทกิจกรรมของเกมที่อัปเดตบ่อยๆ เรื่อยๆ Final Fantasy ภาค 15 ออกมาบ่อย แล้วก็เมื่อบ่อยครับทำให้คนที่มองเห็นเริ่มซึมซับเรื่อยๆ ไปโดยปริยาย แล้วกลายเป็นเกมที่น่าติดตามพอสมควรครับ ถ้าอยากให้เกม Monster Hunter World ดังกว่านี้อีก ก็ต้องขยันสร้างกระแสออกมาเรื่อยๆ บ้างอะไรบ้างครับ จบลงแล้วครับกับความรู้สึกที่ได้ดูคลิป Monster Hunter World ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเกมนี้ดูเฉยๆ อีกแล้ว <laughs> ก็คงเพราะกราฟิกที่ดูแล้วยังไม่สวยพอยังไม่ว้าวคือมันจะดูแข็งๆอะไรนิดๆครับ เมื่อเทียบกับเกมในปีนี้ที่ออกมาแบบบึ้มๆนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ ถ้าอยากให้เกมมันดังเป็นที่น่าสนใจก็ต้องขยันโปรโมทเรื่อยๆครับ เกมที่โปรโมทบ่อยๆจะกลายเป็นเกมในกระแสทันที สำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็สามารถ Subscribe ได้ที่ช่องนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ โชคดีครับ